สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกับคุณครูมัดในเช้าวันนี้อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมัดมีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้ฟังกันค่ะ เพื่อที่เด็กๆจะได้ตื่นตัวก่อนที่เราจะไปเริ่มทำแบบฝึกหัดกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
เตรียมตัว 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 Are you ready? วายร้ายโควิดกำลังจะมาขอเราผู้กล้ามาร่วมพลังเตรียมพร้อมอาวุธรีบเร่งรอฟังวิธีหยุดยั้งโควิดใจร้ายตัวร้ายใจร้ายไปสู้เลยออกจากบ้านเอาหน้ากากมาใส่ ไปที่ไหนช่วยกันดูแลสวมให้ถูกไปถึงจมูกชนะแน่โควิดแพ้เพราะหน้ากากอนามัยเข้าห้องเรียนล้างมือบ่อยๆโควิดคอยทั่วทุกแห่งหนเจลแอลกอฮอล์พกไว้ใช้ทุกคนถ้าเที่ยวเล่นสนก็อย่าลืมล้างมือเว้นระยะห่างสักนิดดีไหมห่าง2 เมตรได้จำไว้ไม่สับสนต่อแถวซื้อข้าวยืนตรงหน้าเสาธง โอ้ยโควิดงงมาสู้กับเราไม่ได้เลย อาวุธต้องพร้อมตลอดเวลาหากโควิดมาเผชิญหน้าเราลุกขึ้นไปสู้อย่านั่งไม่เหงาสามอย่างรีบเอาไปสู้เตรียมพร้อมพร้อมไหมพร้อมแล้วไปสู้เลยจากบ้านเอาหน้ากากมาใส่ ไปที่ไหนช่วยกันดูแล สวมให้ถูกไปถึงจมูกชนะแน่โควิดแพ้เพราะหน้ากากอนามัยเข้าห้องเรียนล้างมือบ่อยๆโควิดคอยทั่วทุกแห่งหนเจลแอลกอฮอล์พกไว้ใช้ทุกคนถ้าเที่ยวเล่นสนก็อย่าลืมล้างมือเว้นระยะห่างสักนิดดีไหมห่าง2 เมตรได้จำไว้ไม่สับสนต่อแถวซื้อข้าวยืนตรงหน้าเสาธง โอ้ยโควิดงงมาสู้กับเราไม่ได้เลย โควิดต้องแพ้ แน่เพราะพวกเรา
เป็นยังไงบ้างคะ สนุกสนานไปกับเพลงแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่ารอช้า ไปทำแบบฝึกหัดกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับใบงานแผ่นนี้นะคะ คุณครูมาจะให้เด็กๆนะคะ วงกลมล้อมรอบรูปภาพนะคะ ที่ตรงกับคำศัพท์ค่ะ เรามาฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าแต่ละข้อมีอะไรบ้างค่ะ ข้อที่1นักมวย ภาพทั้ง3ภาพนี้นะคะ ภาพไหนคือนักมวยคะ เมื่อเด็กๆรู้แล้ว วงกลมลงไปได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่2นักร้อง คนไหนคือนักร้องคะ ใน3ภาพนี้ ใช่แล้วค่ะ วงกลมไปได้เลย ข้อที่3คุณแม่ค่ะ เอ๊ะคนไหนคือคุณแม่คะ เด็กๆคิดว่า ต้องเป็นคนนี้แน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นผู้หญิงอยู่คนเดียว ข้อที่4ชาวสวน เด็กๆคิดว่าคนไหนเป็นชาวสวนคะ วงกลมลงไปได้เลยค่ะ ข้อสุดท้าย น้องสาว เด็กๆคิดว่าภาพไหนเป็นน้องสาวคะ วงกลมลงไปได้เลยค่ะ เมื่อเด็กๆวงกลมครบทั้ง5ภาพแบบนี้แล้วนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพที่เด็กๆวงกลมได้เลยค่ะ สำหรับใบงานแผ่นนี้นะคะ คุณครูมัดจะให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่รูปภาพที่เหมือนกันค่ะ คุณครูมัดกำหนดภาพทางด้านซ้ายมือนะคะ และภาพทางด้านขวามือมาให้ค่ะ ขอให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นจับคู่รูปภาพที่เหมือนกันค่ะ เด็กๆคิดว่าภาพไหนเหมือนกันนะคะ ให้นำดินสอ มาโยงเส้นหากันแบบนี้เลยค่ะ และเมื่อเด็กๆนะคะ โยงเส้นครบทั้ง6รูปภาพแล้วนะคะ ขอให้เด็กๆระบายสีรูปภาพด้วยนะคะ โดยคุณครูมัดขอกำหนดให้ภาพไหนนะคะที่เหมือนกัน ให้เด็กๆใช้สีเดียวกันระบายค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้โอ้โหหลายคนทำเสร็จไปพร้อมกับคุณครูมัดเลยใช่ไหมคะแต่หลายคนกำลังระบายสีอยู่ใช่ไหมคะไม่เป็นไรค่ะค่อยๆทำนะคะแต่เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วให้รวบรวมลงในซองพลาสติกไว้นะคะเพื่อที่คุณพ่อคุณแม่จะได้นำมาส่งคุณครูมัดในวันเวลาที่กำหนดค่ะสำหรับวันนี้คุณครูมัดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ